สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ พาทุกคนมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟนำกันเด้อจ้างานบุญบั้งไฟตำบลหนองแวง
เป็นจ้า
จัดอยู่บ้านหนองแวงเด้อค่ะตำบลเฮาเองมาฮอดเขาก็กำลังฟ้อนพอดีเด้อค่ะ
นะคะ
นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อค่ะ คนหลายหลายทั่วตำบลหนองแวงไปกันหมดเลยจ้าตำบลอื่นก็พากันมาเที่ยวคือกันเด้อค่ะ
ตำบล
เขาจัดใหญ่คักเด้อค่ะ เขากำลังฟ้อนนะคะ มาเบิ่งชมการแสดงนำกันเด้อจ้านางรำมีแต่ผู้ฟ้อนงามๆเด้อค่ะ เขาจัดสองมื้อเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่หนึ่งเขาแห่เด้อค่ะ มื้ออื่นเขาจั่งสิการแห่การฟ้อนการแสดง
เขามี
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาฟ้อนกันเด้อจ้า ไปชมกันเลย
หนองแวงก็ฟ้อนงามเนาะ หนองแวงก็ฟ้อนงามอยู่เด้ เออ นักเรียนก็บ่ย่อยนะ
มันเอียงมาเข่าข่อยเนี่ย เอาออกมายาย มันก็กลับมาคือเก่า
เครื่องไฟเครื่องมันเลยตินะ มีแต่คนฟ้อนงามๆเนาะ นักเรียนเมื่อกี้ก็งาม
พิธีกร
ขนาดเด็กหน่อยอะ
อ่านชื่อนางรำท่านใดก็กรุณายิ้มด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าใครเป็นใครนะครับ หัวหน้าคณะฟ้อนรำนะครับของหนองช้างอายุสิงห์นะครับ เป็นผู้สอน ท่านผอ.ประมวลวรรณสิงห์นะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวหนอง แต่มาวันนี้รับใช้ชาตินะครับ พาพี่น้องบ้านหนองช้างนะครับ มาทำการแสดงให้แขกผู้มีเกียรตินะครับน้องในบริเวณงานแห่งนี้ได้รับชมกันนะครับ ผู้แสดงท่านต่อไปนะครับ ในนางสาวนงชนกโสลำพานะครับ นางสาวธนกรพระวังนะครับ นางสาวชวีวันโสลำพา นางหนูกรลายโถ นางสาวภาวินีเสียงสง่า นางสายพินผู้กระสัง นางลุนวรรณสิงห์
ผู้ใดเป็น
นางกลวรรณวรรณสิงห์ นางทองคำบุตรผัน นางเสาวรรณคำ นางโคตมีแซงคาน นางวังวานเรืองนาม นางคำพลเรียกกลาง นางเพชรโสลำพา นางแววเทพริน นางบุญสมโคตรทิพย์ นางสาวสาวดีผากา นางสาวทองเพชรพาดี เด็กหญิงศรีนธิดาศรีโคตรเด็กหญิงเกศมณีศรีบัว เด็กหญิงนุชนาถสกุลแพง เด็กหญิงชนันทิดาจันทโยธา เด็กหญิงพรทิพย์สัตตัง เด็กหญิงพัชราโสมี
หลังจากที่เบิ่งการแสดงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็ย่างออกมาพ้อไอ้ตีเด้อค่ะ อบต.ตีเพิ่นแสดงเป็นผาแดนหล่อคัก ลุงผู้ใหญ่บ้านก็หล่อบ่แพ้กันจ้า ลุงผู้ใหญ่บ้านได้รับบทเป็นพ่อพญาเด้อค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้องมะปรางก็แล่นทวนเข้าหาสไลเดอร์เลยจ้า สไลเดอร์เด้งดึ๋ง เบิ่งท่าเพิ่นเล่นแหม เห็นแล้วอยากเล่นคัก ความสุขของเพิ่นก็คือได้เล่นของเล่นนี่ล่ะจ้า เด็กน้อยบ่ต้องการหยังหลาย ได้เล่นอย่างเดียว บางคนก็ใหญ่แล้วเด้อค่ะ ก็ยังเล่นคือเก่า โดยเฉพาะหนู แต่ตอนนี้เล่นบ่ได้แล้วค่ะ เขาบ่ให้เข้าแล้ว เด็กน้อยก็เล่นแบบนี้เด้อค่ะ เด็กน้อยก็เล่นหลายหลาย งานนี้ก็มีช้างเด้อค่ะ ช้างงามบ่คัก น้องกัปตันบ่คืออ้ายมะปรางเด้อค่ะ เพราะว่าน้องกัปตันสิระบายสีก่อนแล้วจั่งไปเล่นเด้งดึ๋งทีหลัง บ่คืออ้ายมะปรางดอก แล่นใส่อย่างเดียว ไอ้เปียกก็ได้มานั่งเฝ้าเด้อค่ะ ทั้งหันไปแนมเขาฟ้อนเขาเต้น แถมต้องนั่งเฝ้าลูกพร้อม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบั้งไฟเด้อค่ะ นี่ล่ะที่เขายู้แห่กันจ้า มีม้าพร้อม งามบ่คัก ม้าที่ผาแดนนั่งมาเด้อค่ะ ที่ไอ้ตีรับบทนั่งมา แต่ว่าถ่ายบ่ทันเด้อค่ะ ก็เลยถ่ายเอาแต่ม้านี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีบั้งไฟที่เขาประกวดเด้อค่ะ แห่ประกวด ป๊าด งามบ่คัก คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ